ดอกลีลาวดีโทนสีน้ำตาลตาลตาลนึกถึงดินนึกถึงธรรมชาติเราก็ใส่สีไปเลยค่ะ ไล่สีสวยๆ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนขาวครีมใส่ไปด้วยเลยนวลนัวใบนี้เพื่อนๆขอในไลฟ์สดมาว่าเอาเป็นดอกลีลาวดีสีน้ำตาลวลีก็เลยออกแบบให้เลยนะจ๊ะ ในสไตล์ของวลีนี่ห้ากลีบสวยๆ เห็นไหมเริ่มมาแล้ว ด้วยความวลีเนาะต้องมี detail เอาดอกไม้เล็กๆด้วยดีกว่า สีที่ใช้เป็นสีสกัดจากแร่ธาตุดินและหินไม่เป็นอันตรายเป็นสีธรรมชาติ งานของวลีมีมาตรฐานมผชคัดสรรดาวโอท็อปได้3เจ้า หยดเกสรสีเหลืองลงไปแล้วก็วาดแต่งเติมให้เป็นดอกไม้เหมือนซ้อนนิดๆสลัดละอองให้มีความฟุ้งๆอุ้ยสวยแน่ จุ่มเลย ถ้าชอบฝากกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ ว้าวยูฮูนึกถึงดินนึกถึงธรรมชาติ มีละอองเหมือนฝนตกใหม่ๆ โอ้โหวลีรับงานวิทยากรสอนเวิร์กช็อปนอกสถานที่ ฝึกอาชีพหรือออกบูธอีเวนต์ต่างๆ ติดต่อวลีได้หน้าช่องบ้านเขียวเลยจ้า แห้งแล้วก็สวยมาก วันนี้ไลฟ์สดบ่าย 2และ2ทุ่ม